สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เข้ามาเฮ็ดอีหยัง แครอทนะคะ หั่นเป็นหั่นเป็นลูกเต๋าเพื่อรักษาใบ เครื่องปั่นนะคะ วันนี้เราจะมาทำแครอท อันนี้มันจะปั่นได้สองครั้งเด้อพี่น้อง ใส่ทีละสองสองลิตร ประมาณสองลิตร เราทำน้ำแครอทกินนะคะ วันนี้ไม่เมื่อเมื่อนี้บ่กิน วันนี้ไม่กินน้ำถั่วเขียวนะคะ ไม่กินน้ำถั่วเหลืองถั่วเขียว แต่เราจะกินเป็นพวก ผักผลไม้นะคะ ตั้งไปอุณหภูมิที่ผักผลไม้นะคะ เดี๋ยวเอาใหม่ เสียบปลั๊กไหมพี่น้อง ปลั๊กมันหลวม <laughs> จะได้ไหมเนี่ย รอสักครู่นะคะรอสักครู่รอสักครู่ พี่น้อง มันก็ดังติดติดแล้วแปลว่ามันปั่นสำเร็จแล้วนะคะ ประมาณ สิบห้า นาที ปิดปลั๊กไฟสักกันพี่น้อง แล้วก็ถอดออก ถอดปลั๊กมันออก เราก็จะได้น้ำแครอทนะคะ เทลงไป วันนี้เราจะกินแครอทนะคะ อยากกินแตงโมก็ปั่นแตงโมนะคะ อยากกินน้ำฟักทองก็ปั่นน้ำฟักทองนะคะ แล้วแต่อยากแล้วแต่อยากจะกินน้ำอะไรนะคะ นะคะ เราก็ได้สีแล้วอยากได้กินส้มเราก็ นี่นะคะ กินน้ำแครอทคริส แซ่บค่ะแซ่บ อยากมาหาเพื่อนนะคะ ก็เลยหา หาแนวเห็ดพิมพ์มาพี่น้อง ส่วนมากตัวเองก็จะปั้นพวกน้ำแครอทน้ำถั่วเหลืองถั่วเขียวกินพี่น้อง ดูแลตัวเองเนาะเพราะว่าแก่แล้วเป็นน้ำเพื่อสุขภาพค่ะ love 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 เพื่อนทุกคนนะคะ ใครเห็นคลิปก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ กดติดตามให้หน่อยนะคะ อยากมีเพื่อนค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ